Let the darkness take control.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม Boss_CGGkung เอง ใช่ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.16.200 ใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ และตอนนี้ใช่ครับตามสัญญาคลิปก่อนผมบอกว่า ผมจะมาทำการล่ามังกร ก็ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ใช่ครับตามที่สัญญาไว้ผมมาล่ามังกรนะครับ เอาละของที่ผมเตรียมมาก็ เยอะอยู่พอสมควรก็จะมีหิน แล้วก็อันนี้ไอแผ่นอันเนี้ย Netherrack script ถูกป่ะสคริปต์ช่างชื่อมันนะ แล้วผมก็ได้ทำการไปหาเพชรแล้วก็ค้ากางเกงมาที่เรียบร้อย ในที่สุดก็ได้มาสักที Netherite Ingot ใช่ไอแผ่นอันนี้ก็เก็บไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะ ว่ะ ผมจะลงมาทำไมว่าในเมื่อไออะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะลงมาทำสำหรับนะ สำหรับระเบิด Ender Dragon ผมต้องขึ้นไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อทางนี้ ก็ถ้ามีเสียง ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ ขออภัยเรื่องเสียงกันด้วยนะครับผม โอเค ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ2 EP ก่อน เนื่องจากตอนนี้ผมติดมังงะเรื่องหนึ่งมากๆเลย แต่ผมจะขอไม่พูดชื่อเรื่องแล้วกันนะ เอาละ นี้มาวางไว้ นี่ เอา Netherite ingot มา กางเกงปาบ Netherite ingot ปาบ รู้สึกถึงพลัง ตูม อันนี้ก็ โยนทิ้งไป แล้วผมจะขอเก็บใส่กล่องไว้ เอากางเกงหาย นี่ไง เอาละ Netherite อะไรเนี่ย2 knockback ก็ถือว่าดีแล้วกัน เอาละในเมื่อเราได้กางเกง Netherite มาตัวหนึ่งแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาล่ะผมจะไม่เป็นการรอช้าผมจะพาไปที่ โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวผมจะพาก็พอเอา3 2 1ไป ไหนดูสิ มาเกิดนี่เลยวะ รู้สึกอยู่ไกลจังเลย มาแล้วครับมังกรมันมาแล้ว ไปนะ โดดไม่ได้ ผมอาจจะยังสู้มังกรแทบจะไม่ได้เลยนะเพราะว่า โอ้ไม่นะ โอ้ยพวกนี้มาอีกแล้ว ชอบวับไปวับมานะ โอ้ยมังกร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  ขอกินเลยแล้วกันนะ อี อะไรอะเราอะ ตายยังวะ น่าจะตายแล้วไปเลยครับ ผมจะไม่ยอมให้อะไรมาขัดขวางผมได้หรอกนะในการฆ่ามังกรครั้งนี้โอ้ย มังกรเหรอ โอ้มังกรมังกรมังกรอย่านะอย่านะ โอ้มังกร อะไรของมึงนี่ โอ้ยหมดเข้าห้อง ดูสิครับมังกรคุณทำอะไรกับผม โอ้ยเอาอีกแล้วนะมังกรนะ ไอ้มังกรตัวนี้มันต่างจากตัวที่ผมเคยเจอมานับพันครั้ง ถึงจะเล่นไม่ถึงพันครั้งก็เถอะ โอ้ยเป็นไรเนี่ยโอ้ กูไม่ไหวแล้วนะมึง น้ำ นี่ ยัง ตอนนี้ผมต้องระแวง Enderman เป็นอย่างมากเลย ทำไมเนี่ยเหรออ๋อแม่งจะฆ่ากูอยู่แล้ว โอ้ยมังกรอย่าเลยนะขอร้องละ ขอร้องละมังกรมึงอย่าเลยนะ เอาล่ะถึงหรือยังเนี่ย ถึงหรือยังโอ้จะถึงแล้ว โอเค เอาละมังกรน้อย เชี่ยเกือบไปแล้วเชียว โอ้ต้องใช้สมาธิอย่างมากในการยิงเพราะว่ายิงไม่ค่อยแม่น และใน แบบโทรศัพท์มันก็ไม่ได้เหมือนกับแบบในคอมนะที่แบบ ยิงไม่โดนเลย ยิงให้โดนสิวะ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ แย่ละ เสียงดังมาก แกต้องตายวันนี้มังกรโง่ อย่างนี้ ตายได้สักทีนะมึงอ่ะ โอ้เลเวล ในที่สุดก็ จบแล้ว โอ้เลเวล โอ้เลเวลกำลังหลั่งไหลในตัวฉันอยู่30 33 35 42 45 46 49 50โอ้เลเวลเข้ามาเยอะมาก53เลเวลเยอะมากคือแบบ ว้าว เยอะจริงๆผมว่าไออะไรนะ เนี่ยไอที่มันจะช่วยฮิว ของมังกรอ่ะผมว่าเอาไว้อย่างนั้นแหละ นี่เสา ไปโลกนั้นนะครับผมก็ โอเค EP นี้ก็ผมมาแค่ตีมังกรนะผมไม่ได้มา ใช่ว่าผมจะไปเลยนะผมก็ part นี้ตีมังกรเนอะ จบ Minecraft จบ Minecraft อะ I see player human ว่าซีคุง skip เลยแล้วกัน เราอยู่ไหนเนี่ย โอเค โอเค part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Boss CG คุงกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากทำให้คอนเทนต์อะไรหรืออยาก ให้ผมสร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ล่างคลิปได้แล้วนะครับผม ถ้าผม ไม่ค่อยลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก หนึ่งก็คือทำงาน ใช่ ถ้าเห็นผมเป็นคนแบบนี้ผมก็ทำงานเป็นอยู่นะ สองก็คืออ่านมังงะสามก็คือติดอนิเมะครับ ใช่ เอาล่ะ เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ก็ ไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ ไซโยนาระ。